หมอช้างเผยราศีได้โชคใหญ่งานรุ่ง เตือนสามราศีต้องระวังหนัก ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว ดวงชะตาสิบสองราศีในเดือนตุลาคมค่ะหมอช้างนะคะได้เผยราศีที่ได้โชคใหญ่การเงินมีพลังและก็งานรุ่งนะคะแล้วก็อีกสามราศีที่ต้องระวังหนักในเดือนตุลาคมค่ะหมอช้างทศพรศรีตุลาค่ะได้เผยดวงชะตาในเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ว่าในเดือนตุลาคมเนี้ยนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงของดาวที่สำคัญก็คือดาวมฤตยูเล็งดาวอาทิตย์และก็ดาวอังคารนะคะเป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างแรงนะคะทุกคนแต่เดือนนี้มีเทศกาลบุญใหญ่ก็คือการกินเจนะคะซึ่งจะช่วยแก้เคล็ดความแรงของดวงดาวในเดือนตุลาคมนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินก่อนนะคะราศีกันค่ะราศีนี้นะคะในเดือนตุลาคมนี้นะคะเตรียมรับทรัพย์ได้เลยนะคะเพราะว่าจังหวะดวงดาวการเงินเนี่ยจะมีพลังและก็มีโอกาสได้เงินก้อนโตแม้ดวงดาวเดือนนี้จะแรงนะคะแต่ก็จะส่งผลดีค่ะทุกคนส่งผลดีในการรับทรัพย์หรือแม้แต่โชคลาภเล็กๆน้อยๆนะคะเดือนนี้ก็จะมีโอกาสเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำเลยค่ะเดือนราศีกันนะคะยังเป็นราศีเด่นในเรื่องของการทำงานอีกด้วยนะคะดวงดาวการงานก็จะมีพลังค่ะแม้มีเรื่องขัดแย้งเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างนะคะงานเน้นเจรจาการขายนะคะพบปะผู้คนเยอะๆจะมีความก้าวหน้าอย่างดีค่ะ ราศีกรกฎค่ะเด่นเรื่องของโชคลาภนะคะใครชอบลงทุนนะคะมีความเสี่ยงมีลุ้นเดือนนี้นะคะฝันแม่นคาดการเนี่ยราศีเนี้ยนะคะเขาจะเป็นราศีที่มีสัมผัสที่หกนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะจะได้เงินโชคลาภและก็ได้ลาภลอยอย่างที่คุณไม่คาดฝันและก็ไม่คาดคิดนะคะ แต่เรื่องงานเนี่ยนะคะทุกคนจะเริ่มยุ่งนะคะงานเยอะไม่มีเวลาต้องเตือนเรื่องความรักและก็ความสัมพันธ์ที่จะลดลงด้วยนะสำหรับคนมีแฟนเนี่ยต้องแบ่งเวลาให้ดีนะคะ ราศีเมถุนค่ะ การเงินผันผวนค่ะแต่บางคนเนี่ยเขาจะมีจังหวะการเตรียมลงทุนนะคะแล้วก็การค้าขายเนี่ยจะมีการขยับขยายหาของมาขายเพิ่มนะคะการเงินมาหมุนนะคะหาของมาขายเพิ่มแล้วก็หาการเงินมาหมุนนะคะทำให้ภาวะการเงินเดือนนี้จะปั่นป่วนนะคะราศีเมถุนนะเดือนตุลาเดือนนี้นะคะ แต่ไม่ได้เสียอย่างเดียวนะคะเป็นการลงทุนให้ได้สิ่งที่มากกว่าเดิมวางแผนการเงินให้ดีนะคะแล้วก็เตือนในเรื่องของความรักของคนมีแฟนแล้วนะคะช่วงนี้มีหลายเรื่องเข้ามานะคะอาจจะมีการแบบหงุดหงิดใจร้อนนะคะมีประเด็นเรื่องของรักเกิดขึ้นได้นะคะ สำหรับดวงของเรื่องงานนะคะเรามาดูที่ราศีกุมกันก่อนนะคะราศีกุมเนี่ยนะคะการเปลี่ยนของดาวพฤหัสเดือนที่ผ่านมาแม้ทำให้เหนื่อยนะคะมีปัญหากับเจ้านายผู้ใหญ่ต้องระวังนะคะแต่เป็นโอกาสที่ดีโชว์ความสามารถนะอะไรที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครเนี่ยจะส่งผลดีนะคะคนที่จะมาช่วยเนี่ยเขาจะไม่เปิดเผยตัวตนนะช่วยแบบลับๆราศีแห่งความก้าวหน้า กลางเดือนตุลาคมไปแล้วในเรื่องของตำแหน่งความก้าวหน้าเลื่อนขั้นส่งผลดีราศีกุมเนี่ยจะส่งผลดีอย่างมากเลยนะคะแล้วก็ราศีมังกร จะเหนื่อยมากในช่วงเนี้ยช่วงเดือนตุลานะคะเป็นราศีที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะดีขึ้นนะคะเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนสภาพแวดล้อมทำแล้วดีก้าวหน้ามั่นคงในชีวิตก็จะเอาชนะอุปสรรคไปได้นะคะราศีสิงห์ค่ะหลายเรื่องจะเข้ามาในเดือนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความวุ่นวายจิตใจเหนื่อยเยอะภาระเยอะไม่คุ้มเหนื่อย ต้องใจเย็นนะคะอย่าออกหน้าเยอะนะเป็นเบื้องหลังจะดีกว่านะคะสำหรับราศีสิงห์ในเดือนนี้นะการเจรจาติดต่ออาจมีข้อผิดพลาดได้นะคะปัญหาเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างต้องใจเย็นพอหมดเดือนนี้ไปดวงก็จะค่อยปรับในทางที่ดีขึ้นนะคะราศีมีนค่ะในเดือนนี้นะคะการเงินโชคลาภยังดีอยู่นะคะเรื่องงานเนี่ยก็จะมีแบบท้อแท้หมดกำลังใจเบื่อหน่ายสะเทือนใจนะคะจะถูกนินทาใส่ร้ายช่วงนี้ต้องใจเย็นนะคะราศีมีน งานเก่าที่ปัดฝุ่นมาทำใหม่จะส่งผลดีนะคะ การขายของมือสองนายหน้าตัวแทนจะส่งผลดีค่ะในราศีมีนของเดือนนี้นะอ่ะเรามาดูในเรื่องของดวงความรักนะคะราศีธนูนะคะ เตือนความรัก โดยเฉพาะพวกที่พูดไม่คิดเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่เรื่องการเงินดีมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะมั่นคงด้านการเงินมีลุ้นเรื่องโชคลาภแบบฟุกๆที่ไม่คาดฝันเสี่ยงโชคมีโอกาสได้ข่าวดีนะจ๊ะราศีธนูในเดือนนี้นะราศีพฤษภค่ะความรักนะคะเตือนในเรื่องของความขัดแย้งสื่อสารไปก็ทำให้ดราม่าเข้าใจผิดกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยต้องเอาใจใส่กันนะนะคะเดือนนี้ท้าทายมากมีสิ่งใหม่ในการทำงานงานที่ไม่ถนัดไม่ชินเนี่ยคุณจะได้ทำนะเป็นการท้าทายเริ่มสิ่งใหม่ที่ดีงานออนไลน์ต่างประเทศเนี่ยจะส่งผลสำเร็จก้าวหน้าค่ะ ดวงในเรื่องของสุขภาพและก็อุบัติเหตุมาที่ราศีตุลค่ะ รับผลกระทบจากดาวมฤตยูเล็งดาวอาทิตย์ดาวอังคารต้องระวังในเรื่องของการขับรถ การเดินทางสุขภาพต้องมีสติให้มากเป็นพิเศษนะคะ แนะนำก็คือกินเจทำบุญลงศพบริจาคเลือดช่วยได้ข่าวดีเรื่องการเงินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะมั่นคงด้านการเงินแถมมีโชคลาภแต่จะเป็นทุกขลาภแบบเจ็บตัวนะได้โชคแล้วต้องรีบทำบุญนะคะราศีตุลในเดือนนี้นะถ้าคุณได้โชคนะคะ ราศีพิจิกค่ะ เตือนในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะต้องระมัดระวังอย่าประมาทในเรื่องของงานเรื่องเงินเนี่ยจะก้าวหน้าอะไรที่ถูกชะลอถูกดองจะเดือนหน้าต่อในเดือนนี้ส่งผลดีการเงินทั้งหมดนะคะมั่นคงจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะราศีเมษนะคะ เตือนเยอะหน่อยนะคะได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะคะราศีเมษในเดือนนี้นะคะดาวมฤตยูเล็งดาวอาทิตย์ดาวอังคารเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุการผ่าตัดเจ็บป่วยไม่สบาย กินเจปีนี้นะคะ ตั้งใจงดเนื้อสัตว์ถือศีลแก้เคล็ดขับรถเดินทางระวังงดกิจกรรมเสี่ยงเดือนนี้รายจ่ายเยอะมากนะคะจะลงทุนต้องวางแผนมีเกณฑ์เสียเงินก้อนนะราศีเมษในเดือนนี้นะคะระวังให้ดีหรือแก้เคล็ดบริจาคเงินทำบุญนะคะ นะคะสำหรับ ราศีโชคใหญ่งานรุ่งนะคะหรือว่าราศีที่ต้องระวังนะคะยังไงก็ฟังแล้วก็สามารถไปปรับใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะในเรื่องของการดูดวงแล้วก็การคาดเดานะคะเรา ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของแต่ละคนนะคะแต่ว่ามันเป็นการคาดเดาในวันข้างหน้านะคะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามหลักของดวงดาวที่เคลื่อนย้ายนะคะมิฉะนั้นนะคะอ้อมอยากให้ทุกคนนะคะยึดตัวเองเป็นหลักแล้วก็ยึดใน การใช้ชีวิตประจำวันที่ดีนะคะมิฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะต่างๆนะคะซึ่งเรามารับรู้แล้วว่าดวงในเดือนนี้ของเรานะคะในคนแต่ละราศีเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไงนะคะเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังไปด้วยนะคะไม่ใช่จะเชื่อดวงไปทั้งหมดนะคะยังไงนะคะขอบคุณข้อมูลดีๆจากหมอช้างนะคะแล้วก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดค่ะ